สวัสดีครับเสี่ยโยได้จักโตมื้อนี้
ได้สิบเก้าครับ
โอ้ได้หลายตัวเสี่ยโยได้สิบเก้าแล้วอ่าเสี่ยโยได้สิบเก้าแล้วเป้าหมายไปเรื่อยๆเพิ่นว่า <laughs> ไปเรื่อยๆว่าซั่นเป้าหมายราคาควายเป็นจังไดกับมื้อนี้ยังแพงอยู่ยังยังแพงอยู่ว่าซั่นเสี่ยโยว่ายังดีอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าเวียดเวียดจมเด้จมว่าแพงหลายว่าซั่นเวียดจมไปเมื่อกันควาย สองหมื่น ก็ว่า ห้าหมื่น เพิ่นว่า
นี่คนซื้อ
เฮ้
ได้หลายกว่าหมู่นี่
โอ้เพิ่นโอ้เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อดีเพิ่นซื้อแพงโอ้บ่
ซื้อกล้วยก็ซื้อผู้สาวก็เอา
โอ้
นี่ละกระจวดนี่ละไม่ได้ซื้อเขาแม่งกล้วยสู้เบียร์ บริการไปไม่ยัง
ได้กี่ตัววันนี้
ยี่สิบกว่า
โอ้ยี่สิบกว่าละยางยี่สิบกว่าเอายางเอาหน่อยนี่แม่ลูกอืมนี่แม่ลูก
ให้เท่าไหร่ราคาขายอยู่กับคนซื้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้มาเบิ่งคนซื้อควายพี่น้องเนาะคนซื้อควายหลายหลายพี่น้องหอยเวียดจมกับจมว่าควายไทยแพงว่าซั่นไทยกับจมว่าควายไทยถือเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นเอาไปเบิดแล้วพี่น้องมื้อนี้หาควายยากเด้อพี่น้องเนาะหาควายยากมาทักทายเสี่ยโยเพิ่นเสี่ยโยได้จักตัวอ่ะสวัสดีครับเสี่ยโยได้จักตัวมื้อนี้
ได้สิบเก้าครับ
โอ้ได้หลายตัวเสี่ยโยได้สิบเก้าแล้วอ่าเสี่ยโยได้สิบเก้าแล้วเป้าหมายไปเรื่อยๆเพิ่นว่า <laughs> ไปเรื่อยๆว่าซั่นเป้าหมายราคาควายเป็นจังไดกับมื้อนี้ยังแพงอยู่ยังยังแพงอยู่ว่าซั่นเสี่ยโยว่ายังดีอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าเวียดเวียดจมเด้จมว่าแพงหลายว่าซั่นเวียดจมไปเมื่อกันควาย สองหมื่น ก็ว่า ห้าหมื่น เพิ่นว่า
นี่คนซื้อ
เฮ้
ได้หลายกว่าหมู่นี่
โอ้เพิ่นโอ้เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อดีเพิ่นซื้อแพงโอ้บ่
ซื้อกล้วยก็ซื้อผู้สาวก็เอา
โอ้
นี่ละกระจวดนี่ละไม่ได้ซื้อเขาแม่งกล้วยสู้เบียร์ บริการไปไม่ยัง
ได้กี่ตัววันนี้
ยี่สิบกว่า
โอ้ยี่สิบกว่าละยางยี่สิบกว่าเอายางเอาหน่อยนี่แม่ลูกอืมนี่แม่ลูก
ให้เท่าไหร่ราคาขายอยู่กับคนซื้อ
ให้เท่าไหร่สองตัว
ให้สิบแปด
ให้สิบแปดเอาอยู่บ่
ขาดทุกอย่างเต็มเต็มเต็มเอาสี่พันบ่เต็ม
โอ้สองเต็มเป็นยังไงสองเต็มลูกมันสวยนะลูกเอากลับเวียดได้ไหมลูกมันได้อ๋อได้คือกันลูกเอากลับได้คือกันเพิ่นว่าอืมสองสองซื่อๆ
ขายนะเชื่อไหมไม่ไหว
แม่มันก็สวยนะแม่มันก็สวยเหยียดยางฮะมันสั่นอ๋อควายมันสั่น ควายสั่นว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้เพิ่นว่าอ่านเนื้ออ่านเนื้ออย่างเดียวห้อยเวียดเพิ่นว่าอ่านเนื้อเพิ่นละบ่อ่านเอาไปเลี้ยง
ซื้อไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน
อืม
พันหนึ่งสองให้เอาไว้
โอ้สุดๆพันหนึ่ง เพิ่นลดลงมาสามแล้วแต่ว่าห้อยยางหัวแต่ให้พันหนึ่งให้สองพัน อ่ะสองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพันมื้อหันเพิ่นว่าสองหมื่นเต็มบาทเพิ่นให้ขึ้นไปอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือราคาควาย อ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเบิ่งไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ
สี่พัน
ไปหาพยาบาลพี่น้องพยาบาลเพิ่นได้ควายจอยมา พยาบาลเพิ่นได้ควายจอยมาทักทายเพิ่นเบิ่ง บู๊ยควายเขา
ปัจจุบัน สับกล้องเนี่ยหัน โอ้ย
<laughs> สวัสดีครับ
อาจารย์เอ้ยมันมายั่งดอก
มื้อนี้คือได้ควายเขามา
เซ็ตเซ็ตเขาเฮ็ดเรามื้อนี้
ปาดควายเขาพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดขึ้นแล้ว
เวียดเฮ็ดขึ้นแล้วว่าซั่นแม่นี่เฮาเปิดจักบาท
ครับ แม่นี่ว่าสองหมื่นสี่เท่านั้นได้ครับ
แม่บักใหญ่ สองสี่เนาะว่า สองหมื่นสี่พัน เบิ่งตะเขามันพี่น้องปาดเขาควาย สมัยยาวพี่น้องเขาควายบักใหญ่เลยสองสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปิดไว้
กล้วยมันงามคือเจ้าของเจ้าของมันรอ
<laughs> มันเบิดละเนาะควายงามเฮาเนาะ
มันเบิดและละ
มันเบิดละล่ะว่าซั่นเวียดนามเอาไปเบิดละว่าซั่นควายงามเหลือเท่านี้ล่ะพี่น้องเพิ่นว่า
เวียดนามไปกินเบิดละ เหลือเท่านี้ละอยากได้ก็เอาบาท
สองสี่อยากได้ก็เอาบาทนี่ว่าสิว่าสิว่างามก็อายกับของเพิ่น <laughs> มันบ่มีมันหายากอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้าน
อยากอายเจ้าของครับว่าสิว่างามก็ได้ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
สองหนึ่งหกหก
สองหนึ่งหกหกมื้อนี้เพิ่นได้หลายแล้วล่ะว่าซั่นตัวนี้สุดท้ายเพิ่นว่าเหลือสองสี่เพิ่นว่าเนาะเอามันมาเด้อผู้ใหญ่บ้านเด้อขอบคุณหลายๆ
ครับ
มันคือเบียดมาเถอะละควาย <laughs> ระวังตีนเด้อบาดนี้ <laughs> ระวังขาระวังขา อ่าอ้าวเพิ่นได้แล้วเว้ยเพิ่นได้ขายกันล่ะ เสียเพิ่นซื้อล่ะเสียเสียแล้วซื้อหยังก็คือเสียนะ
เดี๋ยวเอื้อง
อึงเออเสียอึงเสียอึงเสียโย อ่ะ โอ้มาเบิ่งผู้นี่มาขออนุญาต ขออนุญาตลูกสะดวกบ่ เปิดเท่าไหร่ฮึ
ห้องสามหมื่นห้า
สามสิบห้าเนาะเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นห้าพัน
ให้มือสองหมื่นเจ็ดสองแปด
โอ้เท่าไหร่ก่อน
ให้สองเจ็ดสองแปด
ว่าแต่ให้สองเจ็ดสองแปดเฮาจะได้สามสิบห้า พอพันบักใหญ่นี่พี่น้องเอาไปเป็นพอพันพอคุ้มฝูงได้เด้นี่ดำมืดได้พี่น้องตัวปลาคอข้อปลาเจ๋งยาวอาดลาดสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เวียดว่าแต่ให้สองเจ็ดสองแปดว่าซั่น เวียดกระจมตะแพง <laughs> อ่าน่ะเพิ่นมาถามอีกแล้ว อ่าเพิ่นมาถามอีกแล้ว
โอ้ยเอาให้ได้ตัวหนึ่งอยู่หันโอ้หรือแม่ลูกวะ
<laughs> ชุดนี้เท่าไหร่หอยอึงเสียอึง โอ้สี่สิบสองเพิ่นได้เสียอึงเอาไปแล้ว พุ่นน่ะเพิ่นเอาไปแล้วพี่น้องชุดบักใหญ่เลยเพิ่นเอาไปแล้ว สี่สิบสอง สามสิบห้าตัวบักใหญ่เอ้าหลายตัวเถอะตัวนี้น้อยๆจักบาทลูกนี่
ตัวนี้หมื่นหกครับ
หกหกพันหรือ
หมื่นหกพันสองตัว
สองตัวหนึ่งหมื่นหกพันพี่น้องแม่แม่บ่
แม่ทั้งคู่
แม่ทั้งคู่หนึ่งหมื่นหกป้าโทตัวนี้ที่น่าสนใจพี่น้อง หนึ่งหมื่นหกพันสองตัวตัวละแปดพันพี่น้องตัวละแปดพันสองตัว ป้าโทตัวละแปดพันนี่พี่น้องนี่หนึ่งหมื่นหกพันแม่สาวหน่อยสองตัวพี่น้องแม่สาวหน่อยสองตัวหนึ่งหมื่นหกพันพี่น้องงามๆพี่น้อง โอ้เป็นตาเลี้ยงเนาะสองตัวนี่เนาะเป็นตาเลี้ยงพี่น้องเป็นตาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มหมื่นหกสองตัวพี่น้องต่อรองเอาอุ้ย โอเคตอนนั้นสามสิบห้าเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก ขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสามหนึ่งสาม
ห้าสามหนึ่งสาม
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปดพี่น้องอุ้ยควายชุดนี้พี่น้องเป็นตาเลี้ยงสิบหกเพิ่นเปิดไว้สองตัวได้พี่น้องนี่ สองตัวหนึ่งหมื่นหกพันกับตัวละแปดพี่น้องขั้นเฉลี่ยแล้วแต่ว่ามันงามพี่น้องเอาไปทั้งคู่เพิ่นว่า เอามันหมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆควายชุดนี้เป็นตาสื่อของเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย <laughs> อืม เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ถ่ายยากเพราะว่ามันยากย้อนว่าควายมันน้อยพี่น้องเนาะควายน้อย คนก็แย่งกันซื้อไปถ่ายทำเพิ่นเพิ่นกำลังต่อรองมันก็เลยเป็นเรื่องยากแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นเรื่องยากเบิ่งควายเพิ่น ซื้อมาหรือกำลังสิขายลูก เอามาเปิดเนาะเอามาเปิดเปิดจังไดลูก
สองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบักผู้น้อยเนาะผู้น้อยงามๆสีสันดีๆสองหมื่นหกพันห้าร้อยต้นโตดีๆพี่น้องยาวอาลาดแข้งขาดีๆสีสันดีๆพี่น้องพูดอะสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบสามบวกเขาดีเขางามพี่น้องเป็นควายรอเลยพี่น้องเป็นควายรอได้ เป็นควายรอได้พี่น้องสีสันดีเป็นควายสายรอได้อืมห้อยเวียดกำลังมาให้ เพื่อนให้เท่าไหร่นะ
สอง
โอ้ มันรอเด้มันควายรออืม อืมเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันเบิ่ง ควายงามเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวจะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ควายสวยควายงาม นี่ สองหกเพิ่นจังได๋อ่ะ พี่น้องเนาะ อืม เพิ่นสิตีหยังถ้าเบิ่ง อืม <laughs> อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นต่อรองกับพี่น้องเนาะเบิ่งเพิ่นต่อรอง เวียดเอาเบิดพี่น้องออดตอดแอดแปดเพิ่นว่าออดปอดแอดแปดเอาเบิดเพิ่นว่า <laughs> เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขอเบอร์โทรให้ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ บ้านคือออกลูกมาล่ะได้ขายแล้วตัวนี้โอ้บ่อยู่ อ่าเบิ่งเพิ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งควายเบิ่งคักเด้พี่น้องเบิ่งคักเบิ่งเวียดเวียดเบิ่งควาย เบิ่งคักเบิ่งแน่ อ่าตีนั่นตีนี่แหละเด้บัดนี้ตีว่ามันบ่เต็มเพิ่นว่าก้นบ่เต็มเพิ่นว่า อ่าเพิ่นซี้ใส่ก้นมันบ่เต็มอ่ะนี่เบิ่ง เฮาว่าเต็มนี่ <laughs> หาเบิ่งเพิ่นหยอกกัน <laughs>
ขายบ่ได้
เพิ่นให้เท่าไหร่
สองหมื่น
สองซื่อๆโอ้ คือไกลกันแท้เนาะไกลกันแฮงพี่น้องอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรไทยไทย
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามสองห้า
สามสองห้า
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ทบทวนละ
ตะการอุบลเนี่ยครับ
ตะการอุบลบ้านใดก็ลูก
อยู่ห้วยฝายครับ
ห้วยไฟเนาะห้วยไฟพัฒนาสองอย่างก็ลูก
สองหมื่นหกพันห้าครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดบักปูน้อย อ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันหมานครับผมอืม
ขายบ่ลูกมัน
<laughs>
เอาขาได้ยัง
ลูกมัน ลูกลูกหน่อย
บ้า
ห้อยเวนิดคือมีหาง
ไป
เฮ้ย
จ้างเขาพวกเขา
ใส่ก่อน บ่คือมีหางว่าเอามาอย่างนั้น
เล็กน้อยมันแก่งมันมีเวียก
โอ้ หอยนั่นแข็ง
จ้างมันเถอะ พวกเขาร้อยเมียไปเสี่ยง
โอ้ หมานแล้วบ่เดี๋ยวนี้หมานแล้วบ่
มันได้ไหมครับ
โอ้ โอ้รายการเป็นเสี่ยได้เดี๋ยวนี้เป็นเสี่ยเออเป็นเสี่ยเพิ่นเป็นเสี่ยรายการเสี่ย <laughs> เสี่ย
ขายตัวละสองร้อย
โอ้ อ้าว เออเอา <laughs> มาเชียร์หมานแล้วบ่มื้อนี้เฮา
รูปครับรูป
ลุบไว้ <laughs> ลุบว่าซั่นมื้อนี้มื้อลุบอ่ะ ย่างคุยกับนายฮ้อยไปเพราะว่าควายบ่มีเปิดปานใดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีควายเปิดปานใดก็เลยย่างหยอกกับนายฮ้อยเพิ่นไปเนาะมาหาหมอยนิด <laughs> มื้อนี้ได้กินแต่ถั่วดินเนาะ
ครับก็ได้ขาย
<laughs> พอได้ขายได้กินถั่วดิน
โอ้เลยวันนี้เอากันเอา
กินถั่วดินก็เอาดอกว่าซั่น <laughs> เบิ่งหมอลำก็แจ้งบ่ได้เบิ่งอยู่บ่
บ่ครับบ่ได้เบิ่งครับ
โอ้โอ้บ่ได้เบิ่งนึกว่าได้เบิ่งหมอลำ
บ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่ง
ฮะ มาแล้วบ่เฮามาแล้วบ่ โอ้ได้ตัวหนึงติ เสียนิดเปิดไว้เท่าใดห้อยนิด
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นห้าพันครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน เปิดเปิดไว้พี่น้องบักปูเนาะ
มันอยาก ผู
หนึ่งหมื่นห้าพัน
สายเนื้อแต่ว่ามันอยากจอยมันพร้อมเลย
สายเนื้อ อ่ามันโค้งสายโค้งอ่า
อ่าสาย
ต่อยอดสายต่อยอดเอาไปขุนต่อซะก่อน
สายต่อ แมน
อ่าเอาขุนต่อซะก่อนเพิ่นว่าสิบห้าแต่ว่าโครงสร้างดีเนาะโครงสร้างดีโอ้ใหญ่ <laughs> เหยียบค่ะ อ่ะโครงสร้างดีของเพิ่นพี่น้องสิบห้าห้อยนิดเพิ่นเปิดไว้ตัวนั้นเท่าใด
ตัวนั้น เจ็ดบาท
สิบเท่าไรก็ตัวนั้น
เมื่อเท่าไหร่อาจารย์
อืม
มื่อนะ
เพิ่นบ่บอก
คุณโมบอกคุณโมปากหรอก
อ่ะอ่ะเอาเอาทอยห้อยนิดก่อน อ่ะขออนุญาต
อ่าศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
สองเจ็ดแปดหนึ่ง
สองเจ็ดแปดหนึ่งของห้อยนิดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องควายโค้งสร้างเพิ่นโค้งสร้างดีดีพี่น้องเอาไปต่อยอดเอาไปเป็นอ้วนพี่น้องคุณน่ะอ่ะ <laughs> มันหมานเด้อ ให้ให้ได้กินลาบเนื้อ <laughs> โอเคโอ้กินได้ทั่วนะขอบคุณหลายๆมันมาครับผม โอ้ยเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะไปเบิ่งบรรยากาศ อ่ะ อืม อืม
ขายจุกบัวตรงไหน
อย่าตีแห้งหลาย อย่าตีแห้งหลายกัน
บอกกันไปเบิด
ว่าโอ้โอ้ บอก
ให้เท่ากันบอกกันไปเบิด ลูกหลายๆเว้ย
โอ้มาเบิ่งควายใหญ่เพิ่นปาดควายใหญ่จากอำนาจฟาร์มพี่น้องเพิ่น น่ะควายใหญ่เพิ่นพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องเลาะบ่ค่อยได้เปิดราคาแล้วพี่น้องมาปิดคลิปกับควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะปิดคลิปกับควายงามอำนาจฟาร์มเพิ่นพี่น้องอู้ยใหญ่ๆงามๆเพิ่นพี่น้อง
บาลีเหลือ
ใหญ่งามอีหลีพี่น้องอู้ยควายบักใหญ่เพิ่น
ขายลูกใบชื่อไหมนี่ รุดสามพันบ่ขายไปต่อตัวใหม่เลย สองพันขายไหม สองพันห้าก็บ่ขาย
ค้อนเพิ่นไปใส่แล้วเพิ่นถือค้อนมานำเด้อ
สองพันห้าก็บ่ขาย
เอาค้อนทิ่มใส่แล้วบัดนี้ โอ้ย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  ว่าขออนุญาตครับผมตัวบักใหญ่เปิดจักบาท
สี่สิบแปดครับ
ตัวนี้บ่
ครับผม
ตัวนี้สี่สิบแปดตัวนั้นเด้
ตัวนั้นสามเจ็ด
สามเจ็ดสี่สิบแปด
ครับ
กูน่ะตัวสี่สิบแปดบักใหญ่เลยพี่น้อง
แสนกว่าเขา
โอ้แสนกว่าเหลือสี่สิบแปดตัวนั้นเหลือสาม หรือ
สามเจ็ด
สามเจ็ดพี่น้องสองตัวมีแต่ตัวบักใหญ่พี่น้องพูดน่ะตัวบักใหญ่พี่น้องพูดน่ะ สี่สิบแปดสามสิบเจ็ดพูดน่ะพูดน่ะโอ้ยเบิ่งบักใหญ่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ จากอำนาจฟาร์มเปิดพี่น้องควายใหญ่เปิดพี่น้องเนาะอ้าวขอบอ้าวขอศูนย์แปดหก
สองห้าสาม
สองห้าสาม
สองสามสองสาม
สองสามสี่สามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อนใดพี่น้องจากอำนาจฟาร์ม
ครับ
อาคำเขื่อนแก้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคสี่สิบแปดสามสิบเจ็ดโอเค อ่ะ เพิ่ <laughs> นนำไปแล้ว <laughs> เพิ่นนำกันไปแล้วเนี่ย
หัวหาง ตั้งไว้ เอาเงินไปหายายยายบ่ให้เงินเสีย
เดี๋ยวไอ้ไผสัตว์ ย่าอยู่เฮือนเนาะ ไปเรื่อย
เจ้าของมันผู้ขาดที่เราหายายบ่ให้จักเสีย
บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนกับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีประสินกันสวัสดีครับ